สวัสดีครับท่านผู้ชมครับติดตาม ContinueART เช่นเคยนะครับเรากลับมาพบกันทุกวันจันทร์และพุธนะครับที่สตูดิโอของน้องๆ Reporter Journey นะครับแล้วก็วันนี้วันจันทร์ท่านผู้ชมผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับว่าเรามีทั้งเรื่องที่เข้มข้นนะครับและก็เรื่องที่ผ่อนคลาย ได้รับเสียงหัวเราะและก็เสียงร่องรอยความสุขด้วยแน่นอนว่าเดี๋ยวช่วง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ห้าโมงตรงนะครับพี่ป๋องกพลทองพลับ ให้คิวพวกเรามาแล้วผมเฝ้ารอวันนี้มานานมากๆจริงๆนะครับอันนั้นค่อยว่ากันนะช่วงห้าโมงโยห้าโมงเย็นนะครับแต่ว่า ท่านผู้ชมการเมืองร้อนและก็ข่าวสารค่อนข้างเข้มข้นนะครับเมื่อวานนี้ช่วงแรกเอาช่วงแรกวันนี้ก่อนนะสี่โมงครึ่งเนี่ย เมื่อวานนี้อย่างที่ทราบกันดีนะครับคุณทักษิณนั้นลงพื้นที่ไปที่ภาคใต้นะครับเป็นการลงพื้นที่ภาคใต้ในรอบกว่า ยี่สิบ ปีนะเกือบเกือบยี่สิบ ปีด้วยกันตั้งแต่ปี สี่สิบแปด คือการล่าสุดปี สี่สิบแปด นะครับ แล้วปรากฏว่า หลายคนก็ตั้งคำถามหลายเรื่องเหลือเกินทั้งหมวกที่ลงพื้นที่ไปไปในฐานะอะไรไปในฐานะคุณทักษิณบอกไปในฐานะ ประธานที่ปรึกษาที่ปรึกษาของประธานอาเซียน อันวาอิบราฮิมนะครับไปดูและไปดูเรื่องของการสร้างความสงบในพื้นที่สันติสุขในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับขณะเดียวกันคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ คุณทักษิณลงมาแบบนี้เนี่ย มีนัยยะแอบแฝงเรื่องการหวังผลทางการเมืองหรือไม่นะครับรวมไปถึงนอกเหนือจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของนราธิวาสและก็ยะลาเมื่อวานนี้แล้วนี่นะครับยังมีประเด็นสำคัญอยู่ที่ศึกระหว่างสีแดงและสีน้ำเงิน ท่านผู้ชมถ้าใครได้ตามมาตลอดเนี่ยก็ว่ากันว่าศึกสุดท้ายระหว่างแดงและน้ำเงินซึ่งกินระยะเวลายาวนานมาตั้งแต่ช่วงรัฐบาลตั้งแต่คุณเศรษฐามาเรื่อยๆนี่นะครับ ประเด็นคืองี้ ศึกสุดท้ายว่ากันว่าน่าจะเป็นการล้มการเลือกตั้งสวหนึ่งร้อยสามสิบแปดท่านซึ่งทั้งสองฝากฝั่งอยู่ระหว่างการฟาดฟันกัน ดี เอส ไอ บอกว่ามีอำนาจในการทำ คดีนี้ คดีตั้งเตรียมจะตั้งข้อหาหนักเข้าข่ายการฟอกเงินหรืออ้างยี่ซ่องโจรองค์กรอาชญากรรมแบบนั้นเลยนะครับขณะเดียวกันท่านประธานวุฒิสภาก็ออกตั้งโต๊ะแถลงข่าวจริงๆตั้งแต่วันเสาร์แล้วเขาไปสัมมนากันที่สวนสนปฏิพัฒน์หัวหินนะครับและก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้และก็เตรียมที่จะยื่น อภิปรายท่านรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องด้วย และจะเอาผิดด้วยใช้อำนาจเกินกว่าขอบข่ายหน้าที่หรือไม่อำนาจฝ่ายบริหารก้าวก่ายฝ่ายนิติบัญญัติหรือไม่สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลสองเรื่องนี้การเมืองร้อนจริงๆครับท่านผู้ชมครับทีนี้ประเด็นคืองี้เดี๋ยวสักครู่เนี่ย เราจะวิเคราะห์กันกับอาจารย์ธนพรศรียากูลนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ปรากฏว่าในงานงานเลี้ยงช่วงหัวค่ำ ในพื้นที่ของที่ภาคใต้ที่คุณทักษิณลงไปเนี่ย คือคุณทักษิณให้สัมภาษณ์หลายจุดด้วยกันนะครับ แต่ว่าปรากฏว่ามีจุดหนึ่งที่ที่คุณทักษิณก็พูด บอกว่าในวันนี้ ลงมาในฐานะอะไรกันแน่ ลงมาในฐานะอะไรแล้วจุดมุ่งหมายจุดประสงค์สำคัญเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะครับท่านผู้ชมผมผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วย เป็นเป็นเป็นโรงแรมนะครับเป็นงานเลี้ยงนะ แล้วปรากฏว่าคุณทักษิณพูดพูดตอบคำถามผู้สื่อข่าวจริงๆครับทีนี้ไปฟังดูว่าจังหวะการพูดการตอบตอบว่าอะไรแล้วเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาหรือไม่ไปฟังคุณผู้ชมบางตอนดูครับ
นอกจากความเป็น อดีตนายก ที่ห่วงใยบ้านเมือง และวันนี้ก็เป็นพ่อนายก ซึ่งก็ห่วงลูกสาว ห่วงการทำงานที่อยากให้สำเร็จทุกอย่าง และที่สำคัญเหนือหัวที่สุดก็คือ เมื่อผมได้รับพระบรมราชโองการ ให้ลดโทษ ก็ทรงระบุชัดในพระบรมราชโองการว่า ผมต้องใช้ความรู้ความสามารถมาช่วยบ้านเมือง และผมจะอยู่เฉยๆอยู่ดูดาย แสดงว่าผมเป็นคนไม่จงรักภักดี เมื่อผมเป็นคนจงรักภักดี ผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผมก็ต้องทำหน้าที่ เอาความรู้ความสามารถช่วยบ้านเมืองอย่างเต็มที่
ถามคือว่าคุณทักษิณพูดบนเวทีแบบนี้มีมี คือมีหลายช็อตเหลือเกินที่หลายคนก็หยิบยกไปตีความด้วยแล้วดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่จบหรือไม่ด้วยผมชวนอาจารย์ธนพรศรียากูลนะครับมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันด้วยอาจารย์อยู่ในสายอาจารย์สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอาร์ตครับ
ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์เอาอันแรกก่อนอาจารย์คลิปคลิปนี้อาจารย์อาจารย์มองยังไงเมื่อที่คุณทักษิณพูดบนเวทีอาจารย์นะ
คือผมเรียนว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็คิดคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรนะผมพูดตรงๆนะครับ
อืมอืมอืม อืม
เพราะว่าการที่เอาอย่างสมมุติคุณอาร์ตกับผมเนี่ยนะครับการที่เราจะบอกเล่าว่าเราทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะว่าเราได้รับแรงบันดาลใจเราได้รับเราได้เห็นตัวอย่างเราได้เห็นโน่นนี่นั่นมาเนี่ยผมว่าทุกคนมันก็พูดได้ทั้งนั้น
อืม
นะครับแล้วโดยเนื้อหาเองเนี่ยถ้าเราไปดูตัวองค์ตัวองค์ประกอบเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้าเรื่องเรื่องเรื่องสิ่งที่หลายๆคนกังวลใจอยู่
ครับ
นะครับแต่แน่นอนว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเออบริบทมันไม่ใช่นะอะไรนะอันนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องของความเหมาะความควร
อืม
นะครับแต่ถ้าถามว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันจะมันมันมันเป็นเรื่องที่ผิดถูกทางกฎหมายไหมนะครับผมก็คิดว่ามันยังไม่ถึงจุดนั้น
อืม อ่า
นะครับแต่เรื่องความเหมาะความควรเนี่ยอันนี้ก็ก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์กันได้ในฐานะที่นายใหญ่ก็เป็นบุคคล สาธารณะ
ครับ
นะครับผมคิดว่าเราเราในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่าแบบนี้นะครับ
อาอาจารย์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 เราคิดแบบนี้นะเรามองว่าไม่มีอะไรด้วยแต่อาจารย์ถอดใจบรรดานักร้องเนี่ยจะจะมีบรรดานักร้องไปไปทำอะไรไหมอาจารย์
ครับ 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 ฮะก็เข้าใจได้ครับนักร้องก็ต้องร้องกันไปก็
<chuckles>
ในในระบบการเมืองอะฮะทุกคนก็มีหน้าที่
อืม
นะครับในเมื่อใครสงสัยก็ไปร้องได้นะครับแต่ว่าผมดูจากเนื้อหาดูจาก สิ่งที่มันที่เราเห็นจากภาพจากคลิปเนี่ย
ครับ
ผมก็คิดว่าก็เป็นเรื่อง ก็เป็นเรื่องโดยทั่วไป
อืม
นะครับแล้วถ้าแล้วถ้าถ้าเราสักคนหนึ่งนะครับเราจะอธิบายว่าเออสิ่งที่เรา
อืม
ทำวันนี้เราได้แรงบันดาลใจอะไรยังไงทุกคนมันก็ต้อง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 มีที่มาที่ไป
อ่าอ่า
ของแรงบันดาลใจอยู่แล้วสำหรับผมผมก็คิดว่าก็เป็นเรื่องปกติ
โอเค
นะครับแต่แต่แน่นอนก็ใครคิดอยากจะร้องก็ก็ร้องได้ครับก็คงจะไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ว่าห้ามร้องนะครับ
ครับ ครับอาจารย์อาจารย์ถอดรหัสภาพรวมนิดหนึ่งว่าอาจารย์รอบนี้คุณทักษิณลงใต้ในมุมอาจารย์เห็นแวบแรกคุณทักษิณลงใต้อาจารย์ว่ามุ่งหมายอะไรอาจารย์ฮะ
ครับ ก็คงอยากได้คะแนนแหละครับนะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมาเพราะว่า
<laughs>
เรื่องของคะแนนที่เสียมากที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ทั้งกรณีตากใบกรณีอุ้มหายอะไรต่างๆพูดง่ายๆว่ามันเป็นตราบาปติดตัวพรรคเพื่อไทย
อืม
ผมไม่ได้บอกว่าเป็นตราบาปติดตัวนายใหญ่นะครับเป็นตราบาปติดตัวพรรคเพื่อไทย
ครับ โอ้โห
นะครับแล้วเราลองคิดว่าถ้าพรรคเพื่อไทยต้องการเป้าหมายตามที่นายใหญ่คิดไว้คือสองร้อยที่นั่ง
ครับ
นะครับแน่นอนครับว่าจำนวนที่นั่งสสในอีสานกับเหนืออย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอกที่จะเพิ่มยอดขึ้นมาเป็นสองร้อยมันก็ต้องหาพื้นที่
อืม อืม
ถ้าไม่ใช่โดยพรรคเพื่อไทยเองมันก็ต้องโดยพรรคที่มีความสนิทสนมชิดเชื้อกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับเช่นพรรคประชาชาติหรือว่าพรรคกล้าธรรมเป็นต้น
ครับอืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับนายใหญ่ท่านก็ ท่านก็ไปด้วยเหตุผลทางการเมืองก็คือไปล้างตราบาปของท่าน
อืม
แล้วก็ตราบาปของพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเปิดเกมรุกทางทางการเมืองนะครับให้ให้กับแนวร่วมพรรคการเมืองซึ่งเป็นเครือข่ายของอ่าเป็นเครือข่ายหรือว่าเป็นพรรคซึ่งมีความสัมพันธ์อันดี
อา
กับพรรคเพื่อไทยนะครับ
อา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 จารย์อาจารย์จุดหนึ่งอาจารย์ย้อนกลับไปเนี่ยเอาผมเอาเรื่องนี้ก่อนนะ
ครับ ครับ
ภาพภาพที่อาจารย์วันนอร์ไปไปไปสวัสดีเนี่ยอาจารย์โอเคภาพนี้ถูกถูกวิจารณ์หนักพอสมควรอาจารย์มองว่ามันมีนัยยะอะไรไหมอาจารย์เรื่องจริงๆก็เป็นความสัมพันธ์ที่อันดีครั้งเก่าอาจารย์มองไงฮะ
ครับ ครับ แหมก็อาจารย์วันนอร์ท่านได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็สมัยใครเป็นนายกล่ะครับไม่เห็นจะมีอะไรเลยผมเนี่ยรำลึกถึงยี่สิบกว่าปีที่แล้วมันก็เข้าใจทั้งนั้นเนี่ย
<laughs> อ่า
อาจารย์วันนอร์เนี่ยท่านได้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญก็สมัยนายใหญ่เป็นนายกทั้งนั้นนะครับ
อืมครับ
ตั้งแต่
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
จนกระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม
นะครับถามว่าตอนนั้นถ้านายใหญ่เป็นนายกไม่ตั้งนะครับแล้วอาจารย์วันนอร์จะได้เป็นได้ยังไง
อืมอืมอืม
นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆที่มันผูกพันกัน
อ่า
นะครับซึ่งแน่นอนการวิพากษ์วิจารณ์ก็ก็ว่ากันไป
ครับ
นะครับแต่เรื่องการแสดงออกถึงเรื่องความซาบซึ้งในน้ำใจที่มีให้กันเนี่ยผมก็คิดว่าอาจารย์วันนอร์ท่านท่านก็มองตรงนั้นแล้วอีกทางหนึ่งก็ท่านก็คงให้เกียรติในในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ ไม่ลืม อืมอืมอืม
ครับ
อาจารย์อาจารย์ทีนี้เข้าเรื่องสำคัญอาจารย์นิดหนึ่งฮะ
ครับ
เอ่อเมื่อวานมันมีคือวันแรกที่ไปเนี่ยแน่นอนว่าคนคนแน่นอนพูดถึงกรณีตากใบนะอาจารย์เมื่อเมื่อเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ประเด็นประเด็นคือนี้เอ่อคุณทักษิณใช้คำว่าขออภัยอาจารย์อันนี้เป็นประเด็นเซนซิทีฟมากนะอาจารย์มองว่าเพียงพอไหมครับคือขออภัยกับขอโทษอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างที่คุณทักษิณพูดอาจารย์ฮะ
ครับ ครับผม คือผมคิดว่าคำพูดมันยังไม่เท่ากับ action หลังจากนี้
เออ
นะฮะคือคำพูดเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเถอะนะครับจะขอโทษขอ อภัยอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มันไม่ได้เป็นตามสิ่งที่พูดไอ้สิ่งที่พูดก็ไม่มีความหมายอะไร
อืม อืม
นะครับถึงต่อให้คุณใช้คำว่าขอโทษแต่ว่าหลังหลังจากนี้นะครับพฤติกรรมนโยบายการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังเหมือนเดิมเนี่ยการขอโทษก็ไม่มีความหมาย
อืม
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมผมยึดหลักเสมอครับเมื่อเราพูดคนจะฟังเมื่อเราทำคนถึงจะเชื่อ
อืม โอ้โหโอ้โห
เพราะฉะนั้นแล้วนายนายใหญ่วันนี้ พูดอะไรก็แล้วแต่ผมไม่สนใจอะผมสนใจว่านายใหญ่จะทำกี่โมง
อืม
นะครับเพราะผมยังไม่เห็นว่าสิ่งที่นายใหญ่นะครับเอาไปนำเสนอที่ภาคใต้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นายใหญ่จะทำให้ชาวบ้านเขาเห็นได้ยังไงว่าปีว่าปีหน้าจบแน่
โอ้อาจารย์อันนี้เป็นประเด็นประเด็นที่คือคือคือมันเป็นระยะเวลาที่เหมือนกับพูดว่าตัดความอาจารย์อาจารย์อาจารย์มองว่ามันมันจะเป็นไปได้เหรอฮะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ครับ คือปัญหาเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับมันมีปัญหา รายละเอียดเยอะมาก
อ่า
นะครับแน่นอนครับปรากฏการณ์มันออกมาคือความรุนแรงแต่กระบวนการที่จะทำให้สาเหตุของความรุนแรง
ครับ
มันมันลดน้อยลงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าผมยังมองไม่เห็นเลยว่าหนึ่งปีของรัฐบาลนายกนายน้อย
อืม
หรือสองปีที่เหลืออยู่เนี่ยจะทำอะไรได้
อืม
ได้ได้ทำให้บอกว่าเออเรื่องนี้มันจบแล้วเอาง่ายๆเลยนะ เอาว่าที่ดินเนี่ยนะครับที่นายใหญ่ไปอำเภอสุไหงปาดีเนี่ยอันนั้นมีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินทับซ้อนกับ
ครับ โอ้โฮ
อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีคำถามว่าจะแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมภายในสองปีนี้
โอ้โฮ โอ้โฮ
แก้ไม่ได้
โอ้โฮ
นี่นี่ผมยังไม่รวมถึงเรื่องของอะไรครับโครงการพัฒนาของรัฐที่ไป ที่ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติแถวพุน้ำดำแถว
อา
ลุ่มน้ำสายบุรีหรือกระทั่งการขุดอ่าวปัตตานีที่มันเกิดตะกอนทรายแล้วมันทำให้เกิดปัญหาระบบนิเวศในในอ่าวปัตตานีอ่ะมันปีสองปีมันจะแก้ได้ยังไงไม่มีทาง
อืม อืม โอ้โฮ อาจารย์ อาจารย์แล้วทำไม
นะครับ
ทำไมคุณทักษิณพูดแบบนั้นนะอาจารย์นะ หรือ หรือมีอะไรมั่นใจอาจารย์
ครับ ผมคิดว่าท่านท่านก็คงจะตีโจทย์ว่าเอาตัวชี้วัดคือเหตุการณ์ความไม่สงบเป็นตัวตั้ง
อ๋อ อ๋อ
นะครับแต่ผมจะบอกว่าเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยมันจะลดน้อยลงเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเงื่อนไขในการเกิดเหตุการณ์เนี่ย มันทำให้ชาวบ้านเขารู้สึกว่ากลไกการเมืองปกติมันแก้ปัญหาให้เขาได้หรือเปล่า
อืมอืม
ใช่ไหมครับทุกวันนี้ที่เกิดเหตุการณ์ก็เพราะว่ากลไกปกติมันแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้และแถมนั้นยังไปเหยียบย่ำเขาซ้ำเหยียบย่ำซ้ำเติมเขาอีก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีทางอื่นฮะมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ขบวนการเนี่ยเขาสามารถหยิบยกมาใช้ประโยชน์ได้
อืม อืมอืม
แล้วถ้าคุณอาร์ตดูนะครับ ก่อนหน้าที่นายใหญ่จะลงไปเนี่ยนะครับมันมีการเผาที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาราบาลา
อาใช่อาจารย์ ใช่ๆ
นะครับ
ๆ ๆ
ฮะแล้วเราลองดูสิครับว่าป้ายเตือนนะครับก็ บี อาร์ เอ็น หรือว่าขบวนการต่างๆเนี่ยวันนี้เขาก็หันมาขยายผลเรื่องประเด็นเรื่องการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติของชาวบ้าน
อืม โอ้โฮ มันกลายเป็นเรื่องเออ
นะครับ
ๆ อาจารย์อืม
ถูกครับซึ่งประเด็นเรื่องนี้เนี่ยผมไม่คิดว่ารัฐบาลนายกนายน้อยจะแก้ได้เสร็จภายในปีหน้าหรอก
อื้อฮือ
แล้วถ้าปัญหาเรื่องแบบนี้มันยังแก้ไม่ได้เนี่ยมันก็ยังเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ขบวนการเนี่ยเขาใช้เป็น เขาเขาใช้เป็นสถานการณ์ซึ่งก่อความรุนแรงได้ตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าก็เข้าใจนะครับนายใหญ่ว่าต้องการจะไปล้างบาปนั่นแหละนะครับแต่ก็อยากจะบอกว่า
อืม
ต่อให้นายใหญ่จะใช้คำว่า ขอโทษเอาหัวโขกพื้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
มันไม่มีความหมายเลยถ้ามันไม่มีการกระทำนะครับ
โอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮอา
ครับ
อา อาจารย์ อาจารย์คิดว่าอะไรจะได้เห็น action ระยะใกล้บ้างอาจารย์ หลังจากคุณทักษิณไป เอา เอาระยะ ระยะต้นเนี่ยอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าไม่ได้เห็นอะไรหรอกครับถ้าเห็นก็ได้เห็นนานแล้วทำไมต้องรอจนนายใหญ่ลงไปล่ะก็ในเมื่อนโยบายดับไฟใต้เนี่ยมันเป็นนโยบายต่อเนื่อง
โอ้โฮ <chuckles> อืม ๆ ใช่ๆ
เราอย่าลืมนะครับก่อนหน้านี้นายกเศรษฐาก็ลงแล้วได้อะไรบ้างล่ะ
อื
นายกนายน้อยนะครับก็ก็ก็ลงแล้วได้อะไรบ้างล่ะไม่เห็นไม่เห็นจะต้องรอที่ปรึกษาประธานอาเซียนเลย
มๆ ๆ อืม ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเอาเอาง่ายที่สุดก็ได้นะครับ
ครับ
กรณีอุ้มหายกรณี คดีตากใบเนี่ยนะครับเอาแค่แค่เอาตัวมาขึ้นศาลนะยังทำไม่ได้เลย
อา อาๆๆ
นะครับคุณจะไปทำอะไรอย่างอื่นผมถึงบอกว่าคำพูดนะฮะผมเข้าใจนะครับขอโทษมันลึกซึ้งกว่า
ครับ
ขออภัยผมไม่ได้ติดใจเรื่องคำอะแต่ผมติดใจและติดตามว่าคุณจะทำอะไรต่อจากนี้ซึ่งผมก็เชื่อว่าก็คงไม่ทำอะไรหรอก
ครับ อืม อาจารย์ อาจารย์ก่อนจบเรื่องใต้นะ อาจารย์ผมขอนิดหนึ่งอาจารย์
ครับ
อาจารย์พอ
ครับ
พอ ผมถามเบื้องหลังนิดหนึ่งนะ อาจารย์พอจะทราบความเคลื่อนไหวของพลเอกพิศาลท่านบ้างไหมฮะอาจารย์
ครับ ก็ผมไม่ทราบหรอกครับแต่ว่าผมผมไม่คิดว่าในการตามตัวคนมาขึ้นศาลเนี่ยมันจะ มันจะเหนือความสามารถของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย
อืม อืม อืมอืม
นะครับเพราะว่ากรณีแป้งนาโนดเนี่ยนะครับหนีไปอยู่อินโดนีเซียเรายังตามจับได้เลย
โอ้โห เออ ใช่ ใช่ใช่ <chuckles>
นะฮะ ภาษาอะไรกับพลเอกหนึ่งคนซึ่งอายุมากแล้วจะเอาตัวกลับมาขึ้นศาลไม่ได้
<chuckles>
แล้วผู้ต้องหาคดีตากใบแต่ละท่านก็อายุมากแล้วทั้งนั้นแหละครับ
อืม อืม อืม
พูดตรงๆไม่มีสมบุกสมบันอย่างแป้งนาโนดหรอกคือถ้าแป้งนาโนดยังไปหิ้วตัวจากอินโดนีเซียมาได้เนี่ย
ครับ
คนคนที่เหลืออยู่บอก ตามหาไม่เจอเนี่ยอันนี้คือพูดยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้น
ครับ อ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวจับตาดูต่อไปเรื่องใต้
ครับผม
อาจารย์ผมทวนอีกเรื่องนึงสั้นๆ
ครับ
อาจารย์ศึกนี้ อาจารย์ศึกแดงน้ำเงินกับการล้มสวนี่คือศึกสุดท้ายไหมอาจารย์
ครับ ไม่ศึกสุดท้ายหรอกครับเพราะว่าการเมืองที่เป็นรัฐบาลผสมมันต้องถีบกันอย่างนี้แหละนะครับที่ผมเคยไปเล่าให้อาร์ตฟังไง
โอ้โห อืม ใช่ใช่
แล้วผมจะ เรียนนิดนึงนะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยนายใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้หวังผลยาวเรื่องล้มสวทั้งหมด
อ่า
นะครับเพราะกระบวนการล้มสวเนี่ยจะต้องถูกตัดสินโดยศาลศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง
อืม ครับ
ซึ่งกว่าจะถึงกระบวนการนั้นเนี่ยมันยาว
อืม
นะครับแต่นายใหญ่เนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเขากำลังทำกันอยู่นี่คือตั้งองค์กรอิสระ
อ่า
นายใหญ่เขาอยากได้องค์กรอิสระเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการเร็วที่สุดก็คือใช้เกมนี้ในการเปลี่ยนค่ายย้ายโปรสว
โอ้ โอ้ <chuckles>
นะครับ ผมบอกเลยว่าหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับเฉพาะตัวตึงจะมีคดีประมาณสามสิบคน
โอ้โห
ถามว่าสาม สามสิบคนเนี่ยจะมีใครบ้างไปดูในหน้าเว็บไซต์วุฒิสภา
อืมอืม
จะมีกรรมาธิการชุดหนึ่งชื่อกรรมาธิการตรวจสอบประวัติผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระไปดูได้เลยนั่นแหละตัวตึง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นะครับ ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับที่ไม่ใช่ตัวตึงพวกนี้เนี่ยนายใหญ่เขาก็จะเปลี่ยนค่ายย้ายโปร
โอ้ โอ้โอ้
นะครับเราอย่าลืมนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะมีเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วปีนี้เนี่ยกกตหมดวาระห้าท่านนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราลองคิดว่าถ้ากกตเป็นกกตสีน้ำเงินเนี่ยแล้วแล้วพรรคเพื่อไทยจะได้เปรียบในการเลือกตั้งไหมครับก็คิดเอาเอง
อื้อฮือ
นะฮะแล้วการสรรหาองค์กรอิสระเนี่ยนะครับ
อืม
มันต้องเร่งดำเนินการให้เสร็จในปีนี้เพราะว่าตำแหน่งมันว่าง
อืม อืม
นะครับเพราะนั้นจะไปรอให้อะไรครับเปลี่ยนสวเอาคนใหม่มาเป็นแทนปรากฏสีน้ำเงินเขาตั้งองค์กรอิสระเสร็จไปแล้ว
อืมอืม
เพราะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเป้าหมายตรงนี้ก่อน
โอ้โฮ
นะฮะแล้วประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับถ้าการเปลี่ยนค่ายย้ายโปรในรอบนี้สำเร็จเนี่ยนะครับไอ้ที่พรรคเพื่อไทยไปบอกว่าเดินอย่างพรรคส้มน่ะได้แก้รัฐธรรมนูญแต่เดินอย่างพวกผมน่ะแก้ได้ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นแต้มของพรรคเพื่อไทย
อาจารย์เห็นภาพ ครับ อืม อืมอืมอืม
นะครับที่บอกว่าเนี่ยเห็นไหมไอ้น้องเอ้ยเดินอย่างไอ้น้องเนี่ยชาตินี้ก็ไม่ได้แก้หรอกรัฐธรรมนูญแต่เดินอย่างพี่เนี่ยเห็นไหมนะครับเปลี่ยนค่ายย้ายโปรแก้ได้มันเป็นแต้มทางการเมืองนะครับ
<chuckles> อาจารย์อาจารย์ เปลี่ยน เปลี่ยนค่ายย้ายโปรเนี่ย
ครับ
เอ่อ
ครับ
หวัง หวังสัก หวังสักเท่าไหร่ จาก จาก หนึ่งร้อยสามสิบ กว่า
ก็จริงๆถ้าตัดพวกตัวตึงไปสามสิบ
อ่า
ก็ได้มาหนึ่งร้อยก็คุ้มมากนะครับเพราะว่ามีสวซึ่งเขาไม่ได้สังกัดสีน้ำเงินก็มีอยู่ก้อนหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้โห ถูกถูกถูกอืม อืม อืมอืมอืมใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนายนายใหญ่เขาก็สามารถที่จะกำหนดองค์กรอิสระได้แทนที่จะเป็นพวกสีน้ำเงินอยู่ฝ่ายเดียว
โอ้โห โอ้โห
ใช่ไหมครับและผมแนะนำพวกสีน้ำเงินเลยนะครับเลิกเล่นเถอะครับสลากกินรวบอ่ะท่านต้องมาเล่นสลากกินแบ่งเชื่อผมเถอะนะฮะอย่างเช่นเนี่ยตำแหน่งที่ท่านจะต้องโหวตให้ความเห็นชอบอีกไม่นานนี่คือตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสองตำแหน่งเนี่ย
โอ้โห <laughs> ครับ ครับ
ท่านแสดงออกด้วยการโหวตให้เป็นไปตามคนที่กรรมการสรรหาเขาสรรหามาเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืม
มันก็แสดงอาการว่าเออท่านก็ท่านก็เข้าใจคำว่าสลากกินแบ่งแล้ว
อืมอืมอืม
นะครับแต่ถ้าท่านไปตั้งโจทย์ว่าเฮ้ยคนจะเป็นองค์กรอิสระต้องเป็นคนที่ไปท่องเที่ยวเมืองรองต้องเป็นคนที่ไปดูมอโต้จีพีเท่านั้นหรือต้องเป็นคนที่เคยไปยืนกินลูกชิ้นที่สถานีรถไฟอย่างเงี้ยอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกสลากกินรวบนะครับ
<chuckles>
ซึ่งซึ่งมันจะทำให้ท่านเนี่ยนะครับมีศัตรูเพิ่มโดยโดยไม่จำเป็น
อื้อฮือ อาจารย์ อาจารย์น่าสนใจมาก
ครับ
อาจารย์ อาจารย์พอฟังอาจารย์เนี่ยคือรู้เลยว่าคุณทักษิณเดินเกมระยะใกล้นะ แต่ที่ประเด็นคืออย่างนี้ นี่ก็คือเกมคุณทักษิณ
ครับ
ทีนี้อาจารย์แล้วแน่แน่นอนว่าค่ายน้ำเงินเขาทราบดีถึงเกมเกมนี้เขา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 จะสู้กลับยังไงอาจารย์
ก็ตอนนี้เขาก็สู้ว่าพวก ดี เอส ไอ เนี่ยไม่มีอำนาจเป็นอำนาจกกต.
อื้อฮือ
นะครับแต่เกมเกมนี้เนี่ยเชื่อผมเลยครับว่านายใหญ่เนี่ยเขาเขาเดินมาสุดทางขนาดนี้แล้ว
อืม
นะครับเขาเปิดหลักถงหลักฐานอะไรมาสักขนาดนี้แล้วถ้า
โอ้โห
ดี เอส ไอ ถอยนายใหญ่ก็พังเหมือนกัน
อื้อฮือ
นะครับเกมนี้ไม่มีถอยครับแต่แน่นอนครับมันจะทำให้เกิดการย้ายค่ายเปลี่ยนโปร
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็จะเป็นการเพิ่มอำนาจให้พรรคเพื่อไทยในการบริหารจัดการอำนาจได้ได้คล่องตัวมากขึ้น
อืม อืมอาจารย์แต่แต่
แต่ขณะเดียวกันต้องยอมรับนะครับอาร์ตว่า
โอเค ครับ
มี connection ในบางอย่างซึ่ง พรรคสีแดงและพรรคเครือข่ายเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะเข้าถึงเหมือนกับพรรคภูมิใจไทย
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไงเสียเนี่ยนะครับก็ยังต้องอยู่ในการเมืองแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
โอ้โห อืม
ตบตบจูบจูบกันไปนะครับ
ตบจูบตบจูบตบจูบกันไปเรื่อยๆเหมือนที่อาจารย์บอก
ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับ
และอาจารย์ตบจูบตบจูบไปยังไม่มียุบสภานะอาจารย์
ยังยังนะโอ้ยอย่าไปยุบอะไรครับผมบอกให้เลยนะถ้าอยากได้เก้าอี้มหาดไทยนะไปเอาสุริยะออกซะแล้วเอาคมนาคมไปแลก
โอ้โห
ภูมิใจไทยเขาพร้อมอยู่แล้ว
โอ้อาจารย์เหมือนที่อาจารย์อาจารย์เคยพูดในในรายการผมผมเมื่อสองวีก่อนอาจารย์ถ้าสูตรเดิมสูตรเดิมถูกไหม
ถูกแล้ว แล้วผมแถมให้อีกนะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับไม่ต้องเอามาหรอก วันนี้เนี่ยนะครับกระทรวงคุณอนุทินน่ะเหมือนเหมือนสิงโตเป็น Lion King ใช่ไหมครับเราเคยดูหนังเรื่อง Lion King สิงโตจะมีฤทธิ์มีเดชก็ต่อเมื่ออยู่ในป่า
อืมอืม อืม อืม
แต่ถ้าจับสิงโตตัวนั้นมาอยู่ในสวนสัตว์เนี่ยนะครับไม่มีฤทธิ์มีเดชหรอกครับอยากอยากได้อาหารก็แล้วแต่นายใหญ่จะป้อน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับทำให้สิงห์อนุทินกลายเป็นสิงโตที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ย นายใหญ่จะเอาอะไรเนี่ย อนุทินก็ยอมหมดอยู่แล้ว
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องไปเอาเก้าอี้รัฐมนตรีมหาดไทย
อืม
นะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าถ้าสิงโตชื่อ
อืม
ชื่ออนุทินกลายเป็นสิงห์ที่อยู่ในสวนสัตว์นะครับ
อ่ะ
ก็ นายใหญ่ไม่เอาอาหารป้อนให้สิงตัวนั้นก็ผอมก็ไม่มีเรี่ยวแรง
โอ้โห โอ้โห
แล้วสิงตัวนั้นจะได้อาหารก็ต่อเมื่อต้อง ต้องประจบประแจงทำตามคำสั่งนายใหญ่เท่านั้นนายใหญ่ก็ถึงจะป้อนอาหารให้สบายกว่ากันเยอะเลยนะครับ
อืมอืม อืมอืม อืม
ครับ
เว้นเว้นเว้นแต่ว่าเว้นแต่ว่าสิงโตอย่างคุณอนุทินได้ออกไปอยู่ในป่าอาจารย์ป่านั้นก็คือเก้าอี้ของคุณสุริยะเหรออาจารย์นะ
ครับ อ่ะ ถูก ก็ถูกฮะแต่เราต้องอย่าลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ยเก้าอี้คมนาคมเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ยอมหรอก
โอเค
นะครับเพราะเราก็ทราบดีว่าทรัพทรัพยากรที่เอาไปหล่อเลี้ยงเครือข่ายในพื้นที่ในการทำงานการเมืองเนี่ยมหาดไทยยังไงก็ไม่เท่าคมนาคม
ครับ
ก็งบปีหกเก้าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วสามอาทิตย์ที่แล้วนายกนายน้อยเห็นชอบไปอ่ะคมนาคม
ครับ อืม
คิดเดียวครับแค่สามแสนล้าน
อืมอืม
มหาดไทยแค่เจ็ดหมื่นล้านโอ้โหต่างกันตั้งสามสี่เท่า
อืม
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยในทางการเมืองแล้วเนี่ยกระทรวงมหาดไทยยุคนี้เนี่ยยังไงก็ไม่เท่าคมนาคม
โอเค โอ้โหได้ได้อาจารย์เดี๋ยวจับตาดูเกมแม่ต่อยอาจารย์ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ฮะ ครับผม ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
คิดถึงขอบคุณครับอาจารย์ ท่านผู้ชมช่วงแรกชัดเจนมากนะที่อาจารย์อาจารย์ธนพรวิเคราะห์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชวนวิเคราะห์กันต่อเพราะว่าเกมในการล้มสวเนี่ยหลายคนคิดไกลนะครับแต่ถ้าคิดใกล้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดดูในคณะกรรมาธิการพิจารณาตรวจสอบประวัติผู้ที่ได้รับเสนอเป็นองค์กรอิสระสามสิบคนนั่นแหละ ที่อาจารย์ธนพรชี้เป้าและนี่คือทั้งหมดของช่วงแรกคุณทักษิณลงใต้กับศึกสุดท้ายแดงน้ำเงินล้มสวท่านผู้ชม เราจะอยู่วันนี้ก่อนนะครับเสร็จปุ๊บประมาณสักสิบนาที พ่อป๋องกพลทองพลับรออยู่ย้ำนะครับพี่ป๋องกพลทองพลับรออยู่ผมอยากจะชวนพี่ป๋องคุยเหลือเกินเช่นเรื่องความรัก เรื่องความตาย แฟนปืนอาร์เซนอลและเขามองสังคมไทยทุกวันนี้อย่างไรคนที่ใช้เรื่องผีเป็นที่ก่อกินไหมหรือจริงๆมันเป็นศาสตร์ของความรู้สำคัญมากๆเราจะเรียนรู้ไปกับพี่ป๋องกพลทองพลับอีกสักสิบนาทีเดี๋ยวกลับมาใน ContinueART ลาท่านผู้ชมไปก่อนผู้ข่าวเดี๋ยวมาครับสวัสดีครับ